ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเรามาเจอกันในรายวิชาภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมวัยนะคะ วันนี้เด็กๆมาเจอกับ Teacher ตาลอีกแล้วค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ Teacher ตาลจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหนูน้อยนักสัมผัสค่ะ ก็คือสัมประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ของเรานะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the five senses นะคะ the five senses แล้วก็ five ก็คือ ห้า นะคะ senses ก็คือสัมผัสนะคะ ก็คือประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ของเรานั่นเองค่ะ ไปดูซิว่าจะมีคำศัพท์อะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้บ้างนะคะ คำแรกค่ะ คำว่า sight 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 คือการมองเห็นนะคะ เด็กๆออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ sight sight การมองเห็นค่ะ อ่ะ ถัดมานะคะเป็น มาที่การได้ยินกันบ้างนะคะ ก็คือเรานะคะ ฟังเสียงสิ่งต่างๆรอบตัวเราค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกว่า hear hear ก็คือการได้ยินนะคะ เด็กๆออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบค่ะ hear hear การได้ยินค่ะ คำที่สามนะคะ คำว่า smell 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 ก็คือการดมกลิ่นนะคะ เราได้กลิ่นอาหาร เราได้กลิ่นหอมของดอกไม้ ก็คือ smell นั่นเองนะคะ เด็กๆออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ smelled smelled การดมกลิ่นค่ะ ประสาทสัมผัสที่สี่ของเรานะคะ ก็คือ taste taste อ่า taste ก็คือรสนะคะ การรับรสของเราค่ะ เวลาเราทานอาหาร ดื่มนม ดื่มน้ำผลไม้นะคะ รสชาติก็จะแตกต่างกันนะคะ ก็คือประสาทสัมผัสตรงนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ taste taste รสค่ะ และอย่างสุดท้ายอย่างที่ห้านะคะก็คือ touch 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 คือการสัมผัสนะคะ การหยิบจับสิ่งต่างๆนะคะ เด็กๆจับโทรศัพท์ เด็กๆจับหนังสือนะคะ จับช้อนรับประทานอาหาร อ่า หยิบสิ่งของแบบนี้เป็นต้นค่ะ ก็คือการสัมผัสนะคะ ทีนี้เด็กๆออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ touch touch สัมผัสค่ะ อ่า คำศัพท์ ห้า คำวันนี้นะคะ ที่ Teacher เอามาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเนี่ย ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ของหนูน้อยนักสัมผัสก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า จะเป็นหน่วยของอะไรเด็กๆอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ See you next time.